คราวนี้เราเทสทดสอบนะคะท่อ PVC เอียงขอบสระ2ท่อน2ท่อนก็8เมตรนะคะต่อสายส่งน้ำเดิม20เมตรนะคะ ท่อนาคหน้า6ไอ ท่อยาว4เมตรตัวเดิมนะคะอ่ะลองสตาร์ทดูว่าจะดันขึ้น ไหวไหม เขียวจับท่อหน่อยเขียว ได้ไหมได้นะคะ ได้ไหม ไม่มีน้ำขึ้นไปเลยเหรอ ขึ้นไปแค่
มีแต่ตอนไปที่แรกแล้วก็หมดเลย
ขึ้นไปจวดเดียวใช่ไหมเขียว
ไปนิดเดียวแล้วก็
ลองสตาร์ทอีกสักทีดิ ให้โอกาสน้องหน่อย เราไม่ได้แกล้งไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะท่อนาคเดิมๆหน้าร้านเลยเอามาใช้เทสทดสอบให้คนดูนะคะ เอาเครื่องดับซะ กำลังเครื่องไม่ไหวน้ำบ้วนออกนะคะ อ่ะรอบที่3สตาร์ทอีกที นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนคนเดียวเลยสตาร์ทนะคะไม่ได้แกล้งอะไรนะ เอาเครื่องกูจะใจขาดละ โอเคดันขึ้นได้แค่จวดเดียวนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งนาทีเนาะ รอบสองอะเครื่องดับรอบนี้เครื่องไม่ดับแต่เราดับเองนะคะได้แค่นิดเดียวนะคะดันขึ้นได้แค่นี้ เทสทดสอบให้ดูนะคะใครจะตัดสินใจซื้อก็ซื้อ ถ้าสูบน้ำข้ามนาระยะสั้นๆไม่ขึ้นเนินไม่ขึ้น ชันอย่างนี้ก็ใช้ได้ค่ะ